สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำงานใน ขนเครื่องบินนะขนเครื่องบินใหม่นะครับ ในเซิร์ฟ GTA MORGAN CITY นะครับ เป็นงาน ง่ายๆ แล้วก็เงินดีด้วยนะครับสำหรับงานขนเครื่องบินเอาลองมาทำดูกันนะครับ ก็แรกกดตัว N ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลง พอได้มาอย่างนี้เรากด start นะครับแล้วก็ไปที่จุดแดงก่อนนะครับ อย่างแรก นะ ให้ตรงนะครับ ตรงนี้ พอตรงแล้วก็ขึ้น take off ได้นะครับ แล้วก็จะทำการขึ้น take off นะครับวิธีการขึ้น take off นะครับ PC นะครับ กด ลูกศรลงนะครับ ก็จะทำการเหินขึ้นแล้วกดบวกตรง numpad นะครับ เพื่อเก็บล้อนะครับ แล้วก็ไปจุดที่ เขาให้เราไปส่งนั่นก็คือ สนามบินเมือง LS นะครับ ในรอบนี้ ก็ค่อยๆไปนะครับ กด Q กับ E นะครับ เพื่อหันหัวเครื่องบินนะครับ แล้วก็กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อเอียงปีกของเครื่องบินนะครับ ค่อยๆไป พยายามควบคุมเครื่องบินให้ดีนะครับ เครื่องบินนี่ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเครื่องบิน คันนี้ แต่ว่าเงินดีครับ ไม่ถึง 5 นาทีนี้ได้เงินละ 1,000ถึง 2,000 เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควร นะฮะมีคนขี่เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับกด บวกนะครับเพื่อ ถอดล้อนะครับ แล้วก็ ลงจอดนะครับ แบบสวยๆ โอเคนี่นะครับ เข้าล็อกพอดี สวยงามครับ น่า นี่ครับ 1,700 บาทนะครับ ก็ สวยงามครับ เป็นงานที่ งานง่ายๆครับ ได้เงินรวดเร็วทันใจว่องไวแน่นอนครับ ก็ลองมาทำกันดูครับที่ GTA MORGAN CITY จ้า